ยินดีต้อนรับกลับสู่ MotorMind สถานที่ที่ทุกรายละเอียดของโลกยานยนต์ ถูกถ่ายทอดด้วยความหลงใหล และความพิถีพิถัน ถ้าคุณเพิ่งมาที่นี่เป็นครั้งแรก อย่าลืมกดติดตามเพื่อเข้าร่วมกับชุมชนคนรักรถของเรา เพราะวันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึกหนึ่งในรถที่ถูกคาดหวังมากที่สุดแห่งปีนั่น ก็คือ Toyota Hilux Travo 2026 นี่ไม่ใช่แค่กระบะทั่วไป แต่คือการตีความใหม่ของ DNA สุดแข็งแกร่งของ Hilux ที่ถูกออกแบบมาเพื่อคนรุ่นใหม่ ที่ต้องการทั้งพลังเทคโนโลยี และดีไซน์ที่ก้าวล้ำเตรียมตัวให้พร้อมเพราะการเดินทางครั้งนี้จะยาวนานและเต็มไป ด้วยรายละเอียดที่คุณไม่ควรพลาด เมื่อคุณได้ยินชื่อ Hilux คุณนึกถึงอะไรความแข็งแกร่ง ความทนทาน ความน่าเชื่อถือสิ่งเหล่านี้ทำให้มันกลายเป็นหนึ่งในกระบะที่โด่งดังที่สุด ในโลกมาหลายสิบปีแต่ในปี 2026 โตโยต้าเลือกที่จะไม่หยุดอยู่กับที่ Hilux Travo ถูกสร้างขึ้นมา โดยนำเอาความอึดถึกของ Hilux มาผสมผสานเข้ากับดีไซน์ ล้ำอนาคต เทคโนโลยีไฮบริดที่ทันสมัยและการเชื่อมต่ออัจฉริยะยิ่งกว่าเดิมมันไม่ได้เป็นเพียงรถบรรทุกของหนักอีกต่อไปแต่คือรถที่ตอบโจทย์ทั้งการทำงานและไลฟ์สไตล์ เริ่มต้นกันที่การออกแบบเพราะนี่คือสิ่งที่ทำให้หลายคนต้องหันมามอง Hilux Travo 2026 มาพร้อมกระจังหน้าใหม่ ทรงหกเหลี่ยมสุดดุดันที่ไหลลื่นเชื่อมเข้ากับไฟหน้าเลดทรงเพรียวคมราวกับดวงตาของนักล่ากันชนหน้าถูกออกแบบ ให้ดุดันและช่วยเพิ่มสมรรถนะด้านอากาศพลศาสตร์ ฝากระโปรงมีเส้นสายที่แข็งแรงทำให้ตัวรถดูมั่นใจทุกมุมมองเห็นได้ชัดว่าโตโยต้าต้องการสื่อว่า Travo ไม่ใช่แค่กระบะทำงานแต่คือกระบะนักรบสมัยใหม่ ที่พร้อมลุยทุกเส้นทาง ด้านข้างสัดส่วนถูกจัดวางอย่างลงตัวซุ้มล้อเด่นชัดสวมล้ออลลอยขนาด 18 ถึง 20 นิ้ว ขึ้นอยู่กับรุ่นที่เลือกล้อเหล่านี้ ไม่ได้มาเพื่อความสวยงามเท่านั้น แต่ยังออกแบบมาให้พร้อมรับมือกับเส้นทางทุรกันดารและยังให้ความสบายบนถนนดำ ด้วยเส้นสายด้านข้างที่ไหลจากซุ้มล้อหน้าไปถึงท้ายรถทำให้ดูมีพลังแม้จอดอยู่กับที่รุ่นท็อปจะมีการตกแต่งด้วยโครเมียมในขณะที่รุ่นสปอร์ตจะใช้สีดำด้านเพื่อให้ลุกผจญภัยยิ่งขึ้น ด้านท้ายโตโยต้าออกแบบใหม่หมดไฟท้ายเลดดีไซน์เรียวยาวพาดเข้ากับฝากระบะทำให้ตัวรถดูกว้าง และหรูหรามากขึ้น ฝากระบะมีกลไก เปิดนุ่มนวลใช้งานง่าย และกันชนท้ายถูกออกแบบ ให้กลมกลืนกับตัวรถมากขึ้น กระบะบรรทุกเองก็ถูกเสริมความทนทานไม่ว่าคุณจะใส่อุปกรณ์ก่อสร้างหรือของใช้สำหรับแคมปิ้ง Travo ก็พร้อมรับงานหนักได้สบาย สิ่งที่ทำให้ Hilux Travo 2026 แตกต่างที่สุดคือเครื่องยนต์ โตโยต้าเลือกที่จะเปิดตัวหลายทางเลือก โดยไฮไลท์อยู่ที่ระบบไฮบริดดีเซลไฟฟ้าใหม่ ซึ่งผสานเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์ 2.8 ลิตรเข้ากับมอเตอร์ไฟฟ้าทำให้ได้ทั้งแรงบิดมหาศาล และประหยัดน้ำมันมากขึ้นผลลัพธ์คือการผสมผสานระหว่างพละกำลังและความรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อมคุณได้แรงบิดพอสำหรับลากของหนักหรือปีนเขาแต่ก็ตอบโจทย์การลดมลพิษ และการใช้พลังงานที่คุ้มค่าสำหรับตลาดที่ไม่เน้นดีเซลโตโยต้ามีทางเลือกเครื่องยนต์เบนซินเทอร์ 2 4 ลิตรผสานมอเตอร์ไฟฟ้าเหมาะสำหรับคนเมืองที่อยากได้การเร่งที่นุ่มนวลเงียบและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากกว่าส่วนใครที่ยังรักความดิบของดีเซลโตโยต้าก็ยังมีเครื่องยนต์ดีเซลล้วนแต่ได้รับการปรับให้มีความประหยัดและสั่นสะเทือนน้อยลง ในด้านสมรรถนะตัวเลขก็น่าสนใจระบบไฮบริดดีเซลให้กำลังมากกว่า 250 แรงม้า และแรงบิดประมาณ 500 นิวตันเมตรทำให้มันกลายเป็นหนึ่งใน Hilux ที่แรงที่สุดเท่าที่เคยมีมาการเร่งแซงบนถนนใหญ่ทำได้ง่ายดายมอเตอร์ไฟฟ้าช่วยเอ ยินดีต้อนรับกลับสู่ MotorMind สถานที่ที่ทุกรายละเอียดของโลกยานยนต์ ถูกถ่ายทอดด้วยความหลงใหล และความพิถีพิถัน ถ้าคุณเพิ่งมาที่นี่เป็นครั้งแรก อย่าลืมกดติดตามเพื่อเข้าร่วมกับชุมชนคนรักรถของเรา เพราะวันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึกหนึ่งในรถที่ถูกคาดหวังมากที่สุดแห่งปีนั่น ก็คือ Toyota Hilux Travo 2026 นี่ไม่ใช่แค่กระบะทั่วไป แต่คือการตีความใหม่ของ DNA สุดแข็งแกร่งของ Hilux ที่ถูกออกแบบมาเพื่อคนรุ่นใหม่ ที่ต้องการทั้งพลังเทคโนโลยี และดีไซน์ที่ก้าวล้ำเตรียมตัวให้พร้อมเพราะการเดินทางครั้งนี้จะยาวนานและเต็มไป ด้วยรายละเอียดที่คุณไม่ควรพลาด เมื่อคุณได้ยินชื่อ Hilux คุณนึกถึงอะไรความแข็งแกร่ง ความทนทานความน่าเชื่อถือสิ่งเหล่านี้ทำให้มันกลายเป็นหนึ่งในกระบะที่โด่งดังที่สุด ในโลกมาหลายสิบปีแต่ในปี 2026 โตโยต้าเลือกที่จะไม่หยุดอยู่กับที่ Hilux Travo ถูกสร้างขึ้นมา โดยนำเอาความอึดถึกของ Hilux มาผสมผสานเข้ากับดีไซน์ ล้ำอนาคตเทคโนโลยีไฮบริดที่ทันสมัยและการเชื่อมต่ออัจฉริยะยิ่งกว่า